สวัสดีค่ะ ลูกค้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Kids Castle นะคะ วันนี้มารู้จักกับเปียโนจิ๋วของทางร้านเรานะคะ เป็นเปียโนเล็กนะคะสำหรับน้องๆที่ 1-3 ขวบนะคะก็เล่นได้นะคะ เด็กโตก็เล่นได้นะคะ เปียโนตัวนี้ใส่ถ่าน 2 ก้อนนะคะ ลูกค้ามีขาตั้งให้นะคะ มีทั้งหมด 4 สีนะคะ สีชมพูนะคะ สีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะคะ สีสันสวยงามนะคะ ลูกค้า ขาตั้งแข็งแรงนะคะ ไม่โยกเยกนะคะ ลูกค้า ตัวนี้สามารถกดได้นะคะ แต่เป็นแค่เสียงดนตรีนะคะ ลูกค้าไม่มีเสียงเพลงนะคะ กดได้ทุกตุ่มนะคะ น่าเล่นนะคะ น่ารักนะคะ ให้น้องๆตัวจิ๋วๆเล่นนะคะ มีทั้งหมด 4 สีนะคะ สีชมพู สีแดง สีเขียว สีเหลืองนะคะ มีขาตั้งให้นะคะ ขาตั้งแข็งแรงนะคะ ไม่โยกเยกนะคะ ใส่ถ่าน 2 ก้อนนะคะ ลูกค้า เปียโนจิ๋วของทางร้านเรานะคะ ร้าน Kids Castle นะคะ